ชาวชลบุรีเคยทานเมนูปลาโคกกันหรือยังคะ เมนูนี้บางคนก็ออกเสียงเป็นปลาโคกหรือปลาโคก ซึ่งก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเมนูที่อยู่คู่กับชาวชลบุรีมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว วันนี้ได้ลงพื้นที่ไปสอบถามพี่ศรีที่เป็นแม่ค้าทำเมนูปลาโคกมาจำหน่าย โดยปลาโคกนี้จะใช้เป็นปลาตะเพียนตัวเล็ก สูตรของพี่ศรีจะเอาปลามาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็เอาไปทอด ทอดเสร็จแล้วก็เอามานึ่ง แล้วเราก็จะได้น้ำสต๊อกปลาเตรียมเอาไว้ค่ะ ต่อมาจะมาเตรียมล้างผักกาดดอง และทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ ก่อนจะหั่นตามขนาดที่ต้องการ แล้วก็นำมาเตรียมหั่นข่า หั่นพริก แล้วก็กระเทียม แล้วก็เอาทั้งหมดมาคั่วในกระทะจนหอมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ผักกาดดองที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ ทั้งซอส แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อย จากนั้นก็ใส่น้ำสต๊อกที่ได้จากการนึ่งปลาที่เตรียมไว้ก่อนหน้านี้ลงไป เปิดไฟให้เดือด แล้วก่อนที่จะใส่ปลา พี่ศรีบอกว่าเราสามารถตอกไข่ใส่ลงไปได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ใส่ปลาจะเรียกเมนูนี้ว่าผักกาดดองปลาโคกผัดไข่ ซึ่งคนนิยมทานเหมือนกัน แต่ครั้งนี้เราจะใส่เป็นปลา จะเรียกว่าเป็นผักกาดปลาโคก หลังจากใส่ปลาแล้วเราก็จะตุ๋น ใช้เวลาตุ๋นสองวันด้วยกันค่ะด้วยไฟอ่อน จึงรับประทานได้ ซึ่งเนื้อปลาก็จะนิ่ม ทานได้ทั้งตัว รสชาติก็จะออกมากลมกล่อม หอมกลิ่นผักกาดดองค่ะ เห็นแบบนี้แล้วอยากเชิญให้ทุกคนได้ลองชิมเมนูปลาโคกนี้ พี่ศรีขายอยู่ที่ซอยท่าเรือพลี สามารถโทรไปสอบถามหรือว่าสั่งได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด สาม สาม ค่ะ